อย่าด้อยค่าตัวเองด้วยสิ่งนี้นะคะ มาแล้วค่ะนะคะซีรีส์ชีวิตแต่งงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ EP นี้ก็คือ คุณอย่าด้อยค่าตัวเองด้วยการ ยอมรับในเรื่องของการนอกใจนะคะทุกคนนะคะ EP นี้สำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของค่านิยม โดยเฉพาะคนไทยใช่ไหมคะชอบนิยมว่าการมีกิ๊กนะคะการมี บ้านที่สองอะไรเงี้ยนะคะหลายๆคู่นะคะหลายๆคนเราเห็นมาตัวอย่างที่ผ่านมา เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็เลยยอมรับว่าค่านิยมมันเราอาจจะมีนะคะเราอาจจะเจอในสถานการณ์นั้นก็ได้นะคะนั่นเท่ากับว่าเรายอมรับสิ่งนี้นะคะเข้ามาให้อยู่ในความคิดของเราแล้วนะคะ EP นี้เนี่ยจะพูดในเรื่องของวิธีคิดนะคะ mindset ว่าอะไรก็ตามที่เราเชื่อนะคะที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นกับเรานะคะมันจะเกิดขึ้นเหมือนกับเรายอมรับใช่ไหมคะเพราะเราก็จะเบนทิศเบนโฟกัสไปในสิ่งนั้นให้เราคิดพูดทำนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เราคิดที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเพราะนั้น หนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ก็คืออย่าไปด้อยค่าตัวเองอย่าไปคิดว่านะคะการนอกใจมันเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่จะต้องเจอเรื่องนี้ด้วยนะคะเราต้องคิดมั่นใจในตัวเองว่าเราจะต้องเจอคนที่ใช่แล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะต้องบูชานะคะการรักเดียวใจเดียวนะคะแล้วทีเนี้ยนะคะเวลาที่คนสองคนมาแต่งงานกันเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากมากๆนะคะแต่พอเรามีหลักคิดแบบนี้เราจะเบนโฟกัสนะคะเราจะเลือกคนที่ใช่เราจะหาคนที่ มีหลักคิดแบบนี้นะคะที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของเรานะคะเพราะเราชัดเจนในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะแล้วเราก็จะดึงคนชัดเจนเข้ามาเหมือนกันมันเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าเราชัดเจนนะคะเราบูชาคนรักเดียวใจเดียวนะคะเรามั่นคงในสิ่งนี้นะคะคุณก็จะได้คนแบบนั้นเหมือนกันนะคะเพราะคุณกำลังจะเปลี่ยนโฟกัสไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรายอมรับโอเคมันอาจจะเกิดขึ้นกับฉันแต่ฉันไม่ต้องการนะแต่ฉันอยากมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เนี่ยนะคะเท่ากับว่าคุณกำลังยอมรับเพราะว่าอะไรเวลาที่คนเราส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเวลาที่คุณมีคู่ชีวิตแล้วใช่ไหมคะแล้วคุณส่งสัญญาณว่าโอเคนะคะคุณอาจจะมี มือที่สองมือที่สามเข้ามาคุณอาจจะมีกิ๊กคุณอาจจะมีอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเรารู้สึกเราคิดนะคุณกำลังพูดนะคะกำลังกระทำอะไรบางอย่างโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะเหมือนคุณกำลังให้สัญญาณนะคะคู่ชีวิตของคุณนะเช่น อาจจะพูดล้อเลียนกระแซะกันแนะกันแหนเขาใช่สิคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย บางคนถึงขั้นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนพูดกันแนะกันแหนว่าเอาไหมฉันไปหามาให้ฉันมีเมียน้อยให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมบางคนอ่ะนะคะหน่อยเห็นในบางคู่ชีวิตนะคะนี่แหละเวลาเชื่อไหมคะว่า อย่างผู้ชายเนี่ยนะ <laughs> ผู้ชายเนี่ยหน่อยรู้เลยนะคะเวลาที่เราให้สัญญาณอะไรบางอย่าง ว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะเปิดโอกาสให้เขามีคู่ชีวิตมี มีมือที่3ได้นะเนี่ยนะคะเขาก็จะทำทันทีนะคะมันเป็นเหมือนว่ามันได้กลิ่นอะไรบางอย่างว่าเนี่ยเธอรับได้ถึงแม้ว่าฉันน่ะกลับมาเธอก็ให้อภัยได้เขาก็จะทำค่ะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นจงชัดเจนว่าคุณยอมรับไม่ได้ในเรื่องของการนอกใจนะคะแล้วพอคุณโฟกัสคุณเปลี่ยนโฟกัสนะคะคุณชัดเจนในตัวเองนะคะคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะคนรักเดียวใจเดียวก็จะกลับมาหาคุณก็จะเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตของคุณเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มีคู่ชีวิตนะคะก็ เมื่อคุณชัดเจนมีหลักคิดที่ถูกต้องแบบนี้ว่าคุณจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เข้ามาในชีวิตคู่ของคุณนะคะนั่นแหละมันเป็นการส่งคลื่นนะคะ vibration ออกไปนะคะถางคนที่ไม่จริงใจกับคุณนะคะเข้ามาแล้วคนที่ใช่มันจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะก็จงมั่นใจจงมั่นคงนะคะจงอย่าด้อยค่าตัวเองกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็มั่นใจไปเลยค่ะว่าคุณจะเจอคนรักเดียวใจเดียวนะคะเหมือนกับคุณเองเหมือนกันนะคะที่มั่นใจว่าคุณได้รักเดียวใจเดียวแน่นอนนะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับ EP นี้นะคะเจอกัน EP ต่อไปค่ะ